เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเชฟในทีวีดูดุกันจัง นี่พวกเชฟเขาทำงานอยู่ในห้องครัวหรือค่ายทหาร บรรยากาศเหล่านี้ทั้งหมดเริ่มมาจาก Georges-Auguste Escoffier เชฟชื่อดังชาวฝรั่งเศสที่ได้รับฉายาว่าราชาแห่งเชฟทั้งปวง คืองี้ครับ ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า สภาพการทำงานในห้องครัวเนี่ยดูไม่ได้เลยครับ บรรยากาศในห้องครัวมักจะมีเสียงดัง วุ่นวาย แถมสกปรก นอกจากนั้นยังมีการดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาทำงาน จนกลายเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งคุณ Georges-Auguste Escoffier ผู้มีฉายาว่า The King of Chefs and the Chef of Kings ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ คุณ Escoffier เป็นเชฟชื่อดังชาวฝรั่งเศส ที่เริ่มการทำงานเป็นเชฟมาตั้งแต่อายุ สิบสอง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี คุณ Escoffier ก็ถูกเกณฑ์ไปรบในสงคราม Franco-Prussian War โดยแกได้ประจำการในกองทัพในฐานะเชฟของกองกำลัง ประจำการได้ เจ็ด ปีครับ แกก็ได้รับการปลดประจำการ และกลับมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง เมื่อแกเริ่มทำงานก็พบว่าสภาพการทำงานของคนในครัวดูไม่ได้เลยครับ ทั้งวุ่นวายไร้ระเบียบ แถมสกปรก คนงานก็ชอบเมาแอ ไม่เป็นการเป็นงาน ไม่เหมือนกับตอนที่แกทำงานในกองทัพ ที่ทุกคนล้วนมีระเบียบและมีระบบการทำงานอย่างชัดเจน พอคิดได้แบบนี้แกเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาฮะทำไมไม่เอาโครงสร้างการปฏิบัติงานทางทหารมาใช้ในครัวซะล่ะ แกก็เลยจัดการวางระบบการทำงานใหม่ทำให้ห้องครัวมีระเบียบยิ่งขึ้นมีการแบ่งตำแหน่งการทำงาน แบ่งแผนกการทำอาหาร จากที่เดิมเชฟแต่ละคนจะมีหน้าที่ดูแล และทำเมนูใดเมนูหนึ่งโดยเฉพาะ ก็กลายเป็นการแบ่งหน้าที่ให้เป็นระบบ มีแผนกต้ม ทอด ทำซอส ดูแลโปรตีน อบขนม และด้านอื่นๆ โดยมีเชฟหัวหน้าเป็นผู้ควบคุมและสั่งการ ทำให้สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น ผลิตอาหารได้เป็นระบบมากขึ้น และด้วยพื้นฐานที่ระบบเป็นแบบนี้ มันมาจากการทำงานของทหารก็คงไม่แปลกครับว่าทำไมบางครั้งเราถึงเห็นการทำงานในครัวมันโหดจัดขนาดนี้ เพราะบางครั้งหากคนตำแหน่งอื่นๆไม่เชื่อฟังหัวหน้าเนี่ยการทำอาหารก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ ซึ่งไอ้ระบบใหม่เนี่ยที่คุณ Escoffier เขาคิดค้นต่อมาจะถูกเรียกว่า brigade system ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นมาตรฐานการทำงานของร้านอาหารไปทั่วโลก บอกเลยครับว่าคุณ Escoffier ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการทำงานในครัว และอาชีพเชฟไปเลย นอกจากนั้นลุงแกเนี่ยเทพจัดๆคิดค้นเมนูอาหารที่เป็นที่นิยมเยอะมาก โดยตำราการทำอาหารอย่าง Le Guide Culinaire ที่แกคิดค้นต่อยอดขึ้นมาเนี่ยต่อมาจะกลายเป็นตำราอาหารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก และที่มาของฉายาแกก็มาจากการที่พวกราชวงศ์รวมถึงกษัตริย์ในประเทศยุโรปสมัยนั้น ต่างได้ลิ้มลองฝีมือแกมาหมดแล้ว เชิญแกไปทำอาหารให้เป็นประจำ จนลุงแกถูกยกย่องให้เป็น The King of Chefs and the Chef of Kings หรือราชาแห่งเชฟทั้งปวง